สวัสดีจ้า วันนี้อยู่กับเนเน่อายุน้อยร้อยโลและ
น้องว่าน เป็นอะไร
วันนี้นะคะเราดีดกันขนาดนี้เพราะว่ามีรถลงเทรลเลอร์ใหม่แล้วทุกคนสำหรับเดือนนี้นะจ๊ะเดือนนี้เข้ากี่เทรลเลอร์แล้วน้องหวาน
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ไม่รู้แต่จำไม่ได้รู้ว่าเข้าบ่อยมากมากเลยสำหรับเดือนนี้ขณะเพิ่งต้นเดือนนะจ๊ะ
ใช่ เข้าแทบทุกวันทุกคนอ่ะมาดูกันดีกว่าว่าเทรลเลอร์นี้นะคะ
แมน
ได้รถมาทั้งหมดเนี่ยแปดคันเป็นรถอะไรกันบ้าง
ไป
เริ่มตั้งแต่ด้านบนเลยค่ะคันแรกของเรารถอะไรจ๊ะเนี่ย
isuzu D-Max นะคะนี่เป็นเครื่อง สองจุดห้า นะคะ เป็นตัว เอส เอ็กซ์ เลยสำหรับคันนี้นะแม็กสวยๆกันมาเลยนะจ๊ะสำหรับคันนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คันนี้ใส่แม็กทีมาให้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะใครชอบสีบอลทองแม็กทีสีทองแบบนี้นะจับจองคันนี้ได้เลย
ใช่ค่ะ
ด้านล่างนะคะ Toyota Corolla Altis จ้ะใครชอบ Altis อยากได้ Altis นะวันนี้มีเข้ามาให้แล้ว
ใช่แล้ว
ได้เป็นหน้าใหม่โฉมใหม่ปีใหม่น้องหวานเปิดให้ดูภายในกันสักนิดหนึ่ง
ภายในใครคะ นี่จ้ะไปเดี๋ยวเปิดภายในให้ดูเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะเป็นเบาะเป็นเบาะหนังเลยสวยๆแบบนี้เลยขนาดรถเข้าใหม่ยังสวยขนาดนี้นะเดี๋ยวหวานเราไปล้างทำความสะอาดให้เนาะพี่คราบเลอะๆแบบนี้นะไม่ต้องกลัวเลยนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปจัดการให้เลยสีนี้สวยมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะไป
ใช่ค่ะ คันต่อมาเลยค่ะด้านล่างนะต่อกันเลยนะคันนี้นะคะ Honda Civic ลูกค้าจ๋าใครอยากได้ Civic นะบอกบางคนโอ้โหพี่ตัวใหม่โฉมใหม่มันแพงขอโฉมเก่าได้ไหมตัวนี้จัดให้เลยค่ะแม็กนะเป็นแม็กเดิมจากเจ้าของมานะตัวนี้มีริ้วรอยเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่เอาแม็กใหม่ยางใหม่ไปเลยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคันนี้นะเป็นสีเทาสวยๆกันเลยเดี๋ยวเราไปแอบดูข้างในกันนิดนึงเนาะสำหรับคันนี้นะจ๊ะแอบดูช่วง
ได้จ้ะ
ไปเลยฮะ บอเอาจะคันล่ะนี่นะคะสำหรับคันนี้เนาะเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะคะเป็นสีเบจสวยๆเลยด้านในก็คือใหม่มากๆเลยนะจ๊ะทุกคนคะถึงจะเป็นรถปีเก่านะแต่บอกเลยนะว่าใหม่มากๆเลยไปด้านบนค่ะเน่
ด้านบนนะคะคันนี้ได้เป็น isuzu D-Max สี่ประตูเลยใส่ล้อเวลมาให้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะเฮ้ยไม่ใช่ล้อเวลขออภัยทุกคนคันนี้นะคะได้เป็นล้อแม็กแต่งๆมาเลยเวลถูกปะเนี่ยถูกปะเนี่ยถูกแล้วเออ
อยากได้รถกับมาจอง
ก้านมาเหมือน ทีอี เลยนะเอาตกใจกันนิดนึงนะคะคันนี้ได้ล้อเวลถูกแล้วนะทุกคนนะได้หล่อๆเลยนะจ๊ะ
ค่ะ ใช่แล้วจ้ะ
ชอบคันนี้จับจองคันนี้ได้เลย
ใช่แล้วค่ะ
คันต่อมาแน่ๆอันนี้ภูมิใจนำเสนอมากนะคะคันนี้นะคะ Mitsubishi Xpander ใครที่กำลังหารถครอบครัวราคาเบาราคาประหยัด
ใช่ค่ะ
คันนี้ได้เลยและคันนี้ที่เข้ามานะเป็นระบบขับเคลื่อนแบบ โฟร์ wheel drive ด้วยนะคะขับเคลื่อนสี่ล้อไปเลยเปิดให้ดูด้านในบอกเลยว่าโคตรใหม่เบาะหนังด้วยนะสำหรับคันนี้นะคะ
ใช่แล้วจ้ะใหม่มากๆเลยนะสำหรับคันนี้นะบอกเลยนะว่าไม่มีร่องรอยการชนมาแน่นอนค่ะเรากล้ารับประกันได้เลยนะบอกเลยนะ ไปจ้ะ
แม็กนะคะได้เป็นแม็กอลลอยนะจากมิตซูเลยนะคะและด้านบนน้องหวานจ๋า
ด้าน บนนะคะก็จะเป็น isuzu D-Max เลยคันนี้นะเป็นตัว Highlander เลยนะจ๊ะสำหรับคันนี้แม็กสวยๆมาเลยนะคันนี้นะเป็นเครื่อง สองจุดห้า เลยจ้ะเน่ๆจ๋าสีสวยๆแบบนี้เลยไป
ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ แนะนำว่าให้รีบจับรีบจองเลยจ้ะคันถัดมานะคะคันนี้นะคะ
จ้า
nissan นาวาร่าจากเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคะ เครื่องยนต์เป็น วี จี เอส Turbo จากใครที่ถูกใจนะคะ
ใช่
จับจองคันนี้ได้เลยนะ
ใช่แล้วค่ะ
จับจองคันนี้ได้เลยน้องหวานขอพาชมคันข้างบนหน่อยเร็ว
ด้านบนนะคะจะเป็น
Ford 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 Ranger Cab นะคะ
ฟอร์ด อ่าฟอร์ดมาแล้วนะจ๊ะสำหรับตอนนี้เนาะฟอร์ดแคปมาแล้วนะคะทุกคนคะสำหรับใครที่กำลังตามหาอยู่มาได้เลยนะจ๊ะคันนี้นะเครื่องยนต์ สองจุดสอง เลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะอ่าอยากรู้กันนะคะว่าเทรลเลอร์นี้เปิดจองเท่าไหร่จ๊ะเนเน่จ๋า
ใช่จ้ะ คันนี้เทรลเลอร์นี้นะจ๊ะเปิดจองแค่พันเดียวนะแปดคันที่ผ่านมาใครถูกใจคันไหนก็จองแค่หนึ่งพันนะคะ
ใช่ค่ะ
และเนเน่กับน้องหวานนะจะพามาดูตรงนี้ทุกคนช่วงล่างนะคะบอกเลยว่าไม่มีใครกล้าพาชมเหมือนเราสองคน
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ใครจะกล้าพาชมรถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดใครเขาจะพาชมแบบนี้
ใช่แล
ไม่มีใคร้พาชมเท่าเราอีกแล้วนะคะ
ว ใช่แล้วจ้ะอ่ะเดี๋ยวดูด้านล่างคันนี้กันนิดนึงนะคะบอกเลยนะว่าอ่าช่วงล่างของเขาไม่มีขึ้นสนิมแน่นอนเลยเดี๋ยวเราเอาไปล้างทำความสะอาดกันได้เลยนะ บอกเลยนะว่าคัสซีไม่มีสนิมเลยคัสซียังสีดำๆเหมือนเดิมเลยสีดำลงจากอ่าสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะทุกคันเลยไม่ใช่แค่คันเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถูกใจรีบเข้ามาค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะเนเน่และน้องหวานนะเปิดจองแค่พันเดียวเท่านั้นนะคะ
อ่า ใช่แล้วจ้ะ
รีบโทรมาหาเราสองคนเลยค่ะเบอร์โทรมาจากน้องหวานจ๋า
ศูนย์หกหนึ่งสี่แปดหกห้าเก้าห้าจ้า
โทรหาเนเน่นะคะศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สาม หกนะคะโทรเข้ามาหาเราสองคนหรือใครที่
ใช่แล้วค่ะ
walk in มาหน้าร้านนะคะแจ้งเลยว่ามาหาเนเน่อายุน้อยร้อยโลและน้องหวานนะคะเพราะว่าถ้าจองกับเรานอกจากจะทั้งเทรลเลอร์จองแค่พันเดียววันรับรถนะคะได้น้ำมันเต็มถังพร้อมกับรับทองไปด้วย
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วจะบอกเลยนะว่าได้รับรถได้รับทองเลยและฝากไว้ก่อนนะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีถึงหน้าบ้านและจัดส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยจ้า
อยากได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะรีบทักรีบโทรเข้ามาหาเนเน่และน้องหวานเลยสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆแบบนี้นะคะมาจากเทรลเลอร์สภาพนางฟ้าแบบนี้
ใช่แล้วค่ะ
ต้องนึกถึงเนเน่และน้องหวานเท่านั้นค่ะสมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีค่ะ
ทำไมต้องเลือกซื้อรถมือสองกับบริษัทสมชายคาร์เซ็นเตอร์ เพราะเรามีรถให้เลือกกว่า สามร้อยคันเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรี และส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านทั่วไทย เรามีศูนย์ซ่อมมาตรฐานครบวงจรพร้อมช่างผู้เชี่ยวชาญ รถทุกคันทดลองขับฟรี เปิดให้บริการมากกว่า สี่สิบ ปี รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย